เรามาดูเสื้อผ้าภาษานอร์เวย์นะคะครูเก๋ก็ได้เขียนคำศัพท์ภาษานอร์เวย์ที่เกี่ยวกับเสื้อผ้านะ เรามาดูชุดกระโปรง kjole kjole นะแล้วก็ชุดสูทนะคะ dress dress คำต่อไปก็จะเป็นเสื้อผู้หญิงนะคะ bluse bluse ส่วน T-shirt ก็คือ T-skjorte T-skjorte เสื้อก็คือ genser genser ถ้าไปเป็นกางเกงยีน olabukse olabukse ส่วนเสื้อเชิ้ต skjorte skjorte ส่วนเสื้อแจ็คเก็ต coat นะคะ kåpe kåpe ผ้าพันคอ skjerf skjerf เสื้อฮูด hettegenser hettegenser กระโปรงสั้น skjørt skjørt แล้วก็หมวกนะคะหมวกที่เราใช้ในช่วงฤดูหนาว lue lue นะคะแล้วก็ถุงมือมันจะมีสองแบบนะ votter votter แล้วก็ hansker hansker กางเกงขาสั้น shorts shorts นะคะแล้วก็รองเท้ากีฬา treningssko treningssko รองเท้ากันฝน støvler støvler แล้วก็หมวกนะคะภาษานอร์เวย์คือ hatt hatt ส่วนคำ necktie นะคะภาษานอร์เวย์เราเรียกว่า slips slips คำต่อไปก็คือกางเกงนะ bukse bukse หรือเราจะเรียกว่ากางเกงขายาวก็ได้นะภาษานอร์เวย์เราเรียกว่า langbukse langbukse คำต่อไปนะคือคำสุดท้าย รองเท้านะคะคือ sko sko
และก็คำถุงเท้านะคะ sokker sokker
ขอบคุณที่ติดตามครูเก๋สวัสดีค่ะ